21 วิธีจิตวิทยาเอาชนะความขี้เกียจ ความขี้เกียจไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัยแต่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาแรงจูงใจ และระบบความคิดของเราถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองผัดวันประกันพรุ่งไม่อยากทำอะไรสักอย่างบทความนี้จะช่วยให้คุณเอาชนะความขี้เกียจได้ด้วยหลักจิตวิทยาที่ใช้ได้จริง 1. เข้าใจสาเหตุของความขี้เกียจ Understand why you feel lazy อธิบายแนวคิด ความขี้เกียจมักมีสาเหตุ เช่น ความเครียด ความเหนื่อยล้า ไม่มีแรงจูงใจ ตั้งเป้าหมายสูงเกินไป เมื่อคุณเข้าใจว่าความขี้เกียจของคุณมาจากอะไร ก็สามารถแก้ไขได้ตรงจุด ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณรู้สึกไม่อยากทำงานลองถามตัวเองว่า ฉันขี้เกียจเพราะอะไร ถ้าเหนื่อย พักผ่อน ถ้าไม่มีเป้าหมายตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้ ถ้าเครียดหาวิธีผ่อนคลาย การปรับใช้ในชีวิตจริง เขียนสาเหตุที่คุณขี้เกียจลงกระดาษ หาวิธีแก้ไขที่เหมาะสม ฝึกสังเกตตัวเองเมื่อเกิดอาการขี้เกียจ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง มีความเข้าใจตัวเองมากขึ้น ลดปัญหาผัดวันประกันพรุ่ง มีพลังในการทำงานมากขึ้น 2. ใช้เทคนิค 5 วินาที Use the 5 second rule อธิบายแนวคิด เมโรเบิร์นักจิตวิทยาแนะนำว่า ถ้าคุณลังเลที่จะทำอะไรให้เริ่มทำภายใน 5 วินาที มิฉะนั้นสมองจะหาข้ออ้างให้คุณหยุดทำ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ตื่นเช้านับ 5 ถึง 4 ถึง 3 ถึง 2 ถึง 1 แล้วลุกจากเตียงทันที ต้องออกกำลังกายนับ 5 ถึง 4 ถึง 3 ถึง 2 ถึง 1 แล้ว เริ่มทำท่ากายบริหารเลย ต้องทำงานนับ 5 ถึง 4 ถึง 3 ถึง 2 ถึง 1 แล้วลงมือพิมพ์ทันที การปรับใช้ในชีวิตจริง ใช้เทคนิคนี้เมื่อต้องเริ่มทำสิ่งที่ไม่อยากทำ ฝึกใช้เป็นนิสัยทุกครั้งที่ลังเล ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดการผัดวันประกันพรุ่ง เพิ่มพลังในการเริ่มต้น ฝึกให้สมองตอบสนองเร็วขึ้น 3. เริ่มจากก้าวเล็กๆ Start small and build momentum อธิบายแนวคิด ความขี้เกียจมักเกิดเพราะเราเห็นงานใหญ่เกินไปจนรู้สึกหนัก และไม่อยากเริ่มถ้าเราทำให้มันเล็กลงสมองจะไม่ต่อต้าน ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ต้องออกกำลังกาย 30 นาทีเริ่มจากแค่ 5 นาที ต้องอ่านหนังสือ 1 ชั่วโมงเริ่มจากแค่ 2 หน้า ต้องทำความสะอาดบ้านเริ่มจากแค่ 1 มุมเล็ก ฮ่าฮ่าการปรับใช้ในชีวิตจริง แบ่งงานใหญ่เป็นขั้นตอนเล็ก ฮ่าฮ่าโฟกัสที่ก้าวแรกไม่ใช่ผลลัพธ์ทั้งหมด ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดความรู้สึกกดดัน เพิ่มโอกาสในการทำงานจนสำเร็จ ฝึกให้สมองคุ้นเคยกับการเริ่มต้น 4. ใช้หลัก 2 นาที Use the 2 minute rule อธิบายแนวคิด เดวิด เอเลนแนะนำว่า ถ้างานไหนใช้เวลาน้อยกว่า 2 นาทีให้ทำเลย เพราะการเลื่อนออกไปจะทำให้มันสะสมเป็นภาระใหญ่ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ตอบอีเมลด่วนทำเลยไม่ต้องรอ เก็บที่นอนใช้เวลาแค่ 2 นาที ล้างจานหลังทานข้าวทำเลยไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่ง การปรับใช้ในชีวิตจริง ทุกครั้งที่ลังเลให้ถามว่าฉันทำเสร็จใน 2 นาทีได้ไหม ถ้าได้ให้ทำเลยทันที ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดงานค้าง ฝึกให้ตัวเองมีวินัย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 5. ใช้เทคนิคโปโมโดโร Try the Pomodoro Technique อธิบายแนวคิด เทคนิคนี้ใช้หลักทำงาน 25 นาทีพัก 5 นาที ช่วยให้สมองมีโฟกัสมากขึ้นและไม่เหนื่อยเกินไป ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ตั้งนาฬิกาจับเวลาทำงาน 25 นาที เมื่อครบเวลาพัก 5 นาทีแล้วเริ่มใหม่ ทำแบบนี้4 รอบแล้วพักยาว 15-30 นาที การปรับใช้ในชีวิตจริง ใช้แอป Pomodoro หรือจับเวลาเอง ใช้เมื่อต้องทำงานที่ต้องการสมาธิสูง หลีกเลี่ยงการเช็คมือถือระหว่างทำงาน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ลดความเหนื่อยล้าและความขี้เกียจ ทำให้โฟกัสงานได้ดีขึ้น 6. ใช้แรงกดดันจากสังคม ให้เป็นประโยชน์ Leverage Social Pressure for Motivation อธิบายแนวคิด คนเรามักมีแรงจูงใจเพิ่มขึ้น เมื่อมีคนอื่นจับตาดูอยู่การบอกเป้าหมายของคุณให้คนอื่นรู้จะช่วยลดความขี้เกียจ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน บอกเพื่อนว่าคุณจะไปออกกำลังกายทุกเช้า เพื่อนจะคอยถามทำให้คุณไม่อยากผิดคำพูด โพสต์เป้าหมายบนโซเชียลมีเดียคนอื่นเห็นแล้ว คุณจะมีแรงกดดันให้ทำ ร่วมกลุ่มออนไลน์ที่มีเป้าหมายเดียวกันเห็นคนอื่นทำแล้วอยากทำตาม การปรับใช้ในชีวิตจริง เขียนเป้าหมายของคุณลงในสมุดแล้วแชร์กับเพื่อนสนิท หาคนที่มีเป้าหมายเดียวกันแล้วคอยช่วยกันเตือน ถ่ายรูปการทำงานออกกำลังกายของตัวเองแล้วอัปเดตเป็นประจำ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เพิ่มแรงกระตุ้นให้ทำงาน ลดโอกาสในการล้มเลิกกลางคัน สร้างความสม่ำเสมอในพฤติกรรม 7. เชื่อมโยงสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่ชอบ Tasks with Enjoyable Activities อธิบายแนวคิด หากงานที่ต้องทำดูน่าเบื่อเราสามารถเชื่อมโยงมันกับสิ่งที่เราชอบเพื่อให้รู้สึกสนุกขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ฟังเพลงโปรดขณะทำงานบ้าน ดูซีรีส์ที่ชอบขณะออกกำลังกาย ดื่มกาแฟหอมๆระหว่างนั่งทำงาน การปรับใช้ในชีวิตจริง คิดหาวิธีทำให้กิจกรรมที่ต้องทำสนุกขึ้น ใช้สิ่งที่ชอบเป็นรางวัลให้ตัวเอง ทดลองจับคู่งานน่าเบื่อกับสิ่งที่ทำให้มีความสุข ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดความรู้สึกเบื่อหน่าย เพิ่มโอกาสในการทำงานจนสำเร็จ ทำให้การทำงานเป็นเรื่องสนุก 8. ใช้รางวัลเป็นแรงจูงใจ Reward yourself for progress อธิบายแนวคิด สมองของเราตอบสนองต่อรางวัลได้ดีถ้าคุณให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสิ่งที่ตั้งใจได้สำเร็จจะช่วยให้คุณอยากทำมากขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ทำงานเสร็จให้รางวัลเป็นของอร่อย ออกกำลังกายครบสัปดาห์ไปเที่ยวที่ชอบ อ่านหนังสือจบดูหนังเรื่องโปรด การปรับใช้ในชีวิตจริง ตั้งเป้าหมายเล็กๆ พร้อมรางวัลที่เหมาะสม ให้รางวัลทันทีหลังจากทำสำเร็จเพื่อให้สมองเชื่อมโยงการทำงานกับสิ่งดี ฮ่าฮ่าผลลัพธ์ที่คาดหวัง เพิ่มแรงกระตุ้นให้ทำงาน ลดโอกาสในการเลื่อนงานออกไป ทำให้สมองจดจำพฤติกรรมที่ดี 9. สร้างนิสัยแทนการใช้วินัย Focus on habit formation not willpower อธิบายแนวคิด วินัยเป็นสิ่งที่ใช้พลังงานเยอะและอาจหมดไปได้ง่าย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนสิ่งที่ต้องทำให้เป็นนิสัยสมองจะทำมันอัตโนมัติ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน แปรงฟันก่อนนอนทุกวันกลายเป็นนิสัย ออกกำลังกายทุกเช้าไม่ต้องฝืนใจทำ อ่านหนังสือ 10 นาทีต่อวันสะสมเป็นความรู้ การปรับใช้ในชีวิตจริง เริ่มจากพฤติกรรมเล็กๆทำให้เป็นประจำ เชื่อมโยงนิสัยใหม่กับกิจวัตรเดิมเช่น หลังจากตื่นนอนฉันจะออกกำลังกาย 5 นาที ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดความรู้สึกฝืนใจ ทำสิ่งที่สำคัญโดยไม่ต้องคิดมาก พัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง 10. เปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้กระตุ้นการทำงาน Optimize your environment for productivity อธิบายแนวคิด สภาพแวดล้อมมีผลต่อแรงจูงใจของเรามาก ถ้าห้องรกโต๊ะทำงานเต็มไปด้วยของไม่จำเป็นสมองจะรู้สึกหนักและไม่อยากทำงาน ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน จัดโต๊ะทำงานให้โล่งและเป็นระเบียบลดสิ่งรบกวน ใช้แสงธรรมชาติหรือไฟสีขาวกระตุ้นสมองให้ตื่นตัว ตั้งโต๊ะทำงานให้ห่างจากเตียงลดโอกาสง่วง การปรับใช้ในชีวิตจริง เก็บของที่ไม่จำเป็นออกจากโต๊ะทำงาน ใช้หูฟังตัดเสียงรบกวนเพื่อเพิ่มสมาธิ สร้างมุมทำงานที่ช่วยให้คุณรู้สึกมีพลัง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดสิ่งรบกวนที่ทำให้ขี้เกียจ ทำให้การเริ่มต้นทำงานง่ายขึ้น 11. วางแผนงานล่วงหน้า Plan your tasks ahead of time อธิบายแนวคิด คนที่ไม่มีแผนมักจะขี้เกียจเพราะไม่รู้ว่าควรเริ่มตรงไหนการวางแผนล่วงหน้าช่วยให้เราโฟกัส และเริ่มต้นง่ายขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ก่อนนอนเขียนสิ่งที่ต้องทำพรุ่งนี้ 3 อย่าง ใช้แอป To Do List กำหนดเป้าหมายรายวัน วางแผนล่วงหน้าว่าจะออกกำลังกายเวลาไหนเพิ่มโอกาสสำเร็จ การปรับใช้ในชีวิตจริง ใช้ปฏิทินหรือแอปจดบันทึกช่วยเตือน ตั้งเวลาเริ่มต้นสิ้นสุดงานให้ชัดเจน ใช้เทคนิค 3 most important tasks เลือก 3 งานที่สำคัญที่สุดของวัน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดความรู้สึกสับสนเมื่อต้องเริ่มงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดโอกาสในการเลื่อนงานออกไป 12. ใช้ DEADLINES ให้เป็นประโยชน์ Set Self Imposed Deadlines อธิบายแนวคิด กำหนดเวลาทำงานให้ตัวเองแม้จะไม่มีใครบังคับเพราะสมองของเราทำงานได้ดีขึ้น เมื่อมีกรอบเวลาจำกัด ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้าต้องเขียนรายงานตั้งเวลา1 ชั่วโมงให้เสร็จ ถ้าต้องทำความสะอาดบ้านตั้งเวลานับถอยหลัง 30 นาที ถ้าต้องอ่านหนังสือตั้งเป้าอ่านให้จบภายใน 3 วัน การปรับใช้ในชีวิตจริง ใช้แอปจับเวลาเช่น Forest หรือ Focus Keeper ตั้งเส้นตายที่สมเหตุสมผลไม่กดดันเกินไป ขอให้เพื่อนช่วยตรวจสอบว่าเราทำตามเส้นตายได้หรือไม่ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดการผัดวันประกันพรุ่ง กระตุ้นให้ทำงานเร็วขึ้น เพิ่มความรับผิดชอบต่อตัวเอง 13. ฝึก Growth Mindset Develop a Growth Mindset อธิบายแนวคิด คนที่ขี้เกียจมักคิดว่า ฉันทำไม่ได้ หรือฉันไม่เก่งพอ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองว่าทุกอย่างเรียนรู้ได้คุณจะมีแรงจูงใจมากขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้ารู้สึกว่างานยากบอกตัวเองว่าฉันยังไม่เก่งแต่ฉันเรียนรู้ได้ ถ้ารู้สึกว่าทำพลาดคิดว่านี่คือโอกาสให้ฉันพัฒนา ถ้ารู้สึกว่าไม่มีแรงบันดาลใจดูเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ การปรับใช้ในชีวิตจริง ฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวก อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเป็นประจำ ลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถของตัวเอง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เพิ่มแรงจูงใจให้พยายามมากขึ้น ลดความกลัวที่จะล้มเหลว ทำให้มองเห็นโอกาสมากขึ้น 14 ตัดสิ่งรบกวนที่ทำให้เสียสมาธิ Eliminate distractions อธิบายแนวคิด สิ่งรบกวนเช่นมือถือ โซเชียลมีเดีย หรือเสียงรบกวนสามารถทำให้คุณขี้เกียจและไม่อยากทำงานการลดสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณมีสมาธิมากขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้าต้องทำงานปิดแจ้งเตือนมือถือหรือใช้โหมด Do not disturb ถ้าต้องอ่านหนังสือหาที่เงียบหรือใส่หูฟังตัดเสียงรบกวน ถ้าชอบไถโซเชียลใช้แอปล็อกโซเชียลมีเดียระหว่างทำงาน การปรับใช้ในชีวิตจริง ตั้งกฎให้ตัวเองเช่น ระหว่างทำงานจะไม่แตะมือถือ ใช้แอปช่วยจัดการเวลาเช่น Forest Freedom หรือ Stay Focused จัดโต๊ะทำงานให้โล่งเพื่อลดสิ่งรบกวน ผลลัพธ์ที่คาดหวัง มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น ลดโอกาสในการเสียเวลาไปกับสิ่งไม่จำเป็น ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น 15 ใช้กฎ 80-20 The Pareto Principle อธิบายแนวคิด กฎ 80-20 บอกว่า 20% ของสิ่งที่เราทำมักให้ผลลัพธ์ถึง 80% ถ้าคุณเลือกทำเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริงๆ จะช่วยลดความขี้เกียจและเพิ่มประสิทธิภาพ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้าต้องอ่านหนังสือสอบเน้นอ่านหัวข้อที่ออกสอบบ่อย ฮ่าฮ่าถ้าต้องทำงานโฟกัสที่งานสำคัญก่อนแทนที่จะทำทุกอย่างพร้อมกัน ถ้าต้องลดน้ำหนักโฟกัสที่การกินอาหารดีๆ 20% มากกว่าการออกกำลังกายหนักๆ 80% การปรับใช้ในชีวิตจริง วิเคราะห์ว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดและโฟกัสกับมันก่อน ลดเวลาทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ เช่นการประชุมที่ไม่จำเป็น ใช้เวลากับสิ่งที่ให้ผลลัพธ์สูงสุด ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นโดยใช้เวลาน้อยลง ลดความเหนื่อยล้าและความขี้เกียจ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 16 ฝึกพูดกับตัวเองเชิงบวก Practice Positive Self Talk อธิบายแนวคิด หลายครั้งความขี้เกียจเกิดจากการที่เราคิดกับตัวเองในแง่ลบเช่น ฉันทำไม่ได้ หรือ ฉันไม่มีแรงบันดาลใจ ถ้าคุณเปลี่ยนคำพูดของตัวเองคุณจะมีพลังมากขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน แทนที่จะพูดว่า ฉันขี้เกียจจัง เปลี่ยนเป็น ฉันแค่ต้องการเวลาสักครู่เพื่อเริ่มต้น แทนที่จะพูดว่า ฉันทำไม่ได้ เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้และพัฒนา แทนที่จะพูดว่า ฉันไม่มีแรงจูงใจ เปลี่ยนเป็น ฉันจะเริ่มทำทันทีแล้วแรงจูงใจจะมาเอง การปรับใช้ในชีวิตจริง เขียนคำพูดเชิงบวกติดไว้ที่โต๊ะทำงานหรือหน้ากระจก ฝึกพูดให้กำลังใจตัวเองทุกวัน ฟังพอดแคสต์หรือหนังสือเสียงที่ให้แรงบันดาลใจ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดความขี้เกียจและเพิ่มความมั่นใจ ทำให้เริ่มต้นทำสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้น มีพลังบวกมากขึ้นในชีวิตประจำวัน 17 ตั้งกฎ ห้ามคิดเกิน 5 วินาที DONT Act Fast อธิบายแนวคิด ยิ่งคุณใช้เวลาคิดเยอะคุณจะยิ่งหาข้ออ้างให้ตัวเองไม่ทำดังนั้น อย่าคิดนานเริ่มทำทันที ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้าต้องออกกำลังกายลุกขึ้นแล้วเริ่มทันที ถ้าต้องทำงานหยิบโน้ตบุ๊กมาเปิดแล้วเริ่มพิมพ์ ถ้าต้องอ่านหนังสือหยิบหนังสือมาแล้วเปิดหน้าแรก การปรับใช้ในชีวิตจริง ใช้เทคนิค 5 Second Rule ของเมโรเบินส์นับถอยหลัง 5 ถึง 4 ถึง 3 ถึง 2 ถึง 1 แล้วลงมือทำ ฝึกตัวเองให้เริ่มต้นก่อนแล้วค่อยคิดทีหลัง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดการผัดวันประกันพรุ่ง ทำให้เริ่มต้นทำสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้น ฝึกให้สมองตอบสนองต่อเป้าหมายได้ดีขึ้น 18 หาแรงบันดาลใจจากผู้อื่น Seek inspiration from others อธิบายแนวคิด ถ้าคุณรู้สึกขี้เกียจลองมองหาคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากทำและใช้พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ดูวิดีโอหรืออ่านบทความเกี่ยวกับคนที่ประสบความสำเร็จ ติดตามบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจบนโซเชียลมีเดีย อ่านหนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จและการพัฒนาตัวเอง การปรับใช้ในชีวิตจริง สร้างบอร์ดแรงบันดาลใจ ติดไว้ที่โต๊ะทำงาน หา mentor หรือคนที่คุณสามารถเรียนรู้จากเขาได้ ลองนำแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จมาใช้ในชีวิตของคุณ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เพิ่มแรงจูงใจในการทำงาน ลดความรู้สึกท้อแท้ ทำให้มีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น 19 ใช้กฎ 2 นาที เพื่อเริ่มต้น Use the 2 minute rule to get started อธิบายแนวคิด หลายครั้งความขี้เกียจเกิดจากการที่เราคิดว่างานมันยากเกินไปแต่ถ้าคุณเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ใช้เวลาแค่ 2 นาทีจะช่วยให้คุณเริ่มทำงานได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้าต้องออกกำลังกายเริ่มด้วยการวิดพื้น 2 นาที ถ้าต้องอ่านหนังสือเปิดหน้าหนังสือแล้วอ่านเพียง 2 นาที ถ้าต้องทำงานเขียนหัวข้อของงานใน 2 นาที การปรับใช้ในชีวิตจริง ตั้งกฎว่าถ้ามันใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีให้ทำเลย ใช้ 2 นาทีแรกเพื่อให้สมองรู้สึกว่าเริ่มต้นแล้วจากนั้นทำต่อไป ลองตั้งเวลา 2 นาทีแล้วดูว่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้าง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ทำให้เริ่มต้นง่ายขึ้น ลดความรู้สึกขี้เกียจ กระตุ้นให้ทำงานต่อโดยอัตโนมัติ 20. พักผ่อนให้เพียงพอ Prioritize Rest and Recovery อธิบายแนวคิด ความขี้เกียจบางครั้งไม่ได้เกิดจากนิสัย แต่เกิดจากร่างกายที่เหนื่อยล้าถ้าคุณพักผ่อนเพียงพอคุณจะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้ารู้สึกไม่มีแรงทำงานเช็คว่าคุณนอนพอหรือไม่ ถ้ารู้สึกหมดไฟลองหยุดพัก และทำสิ่งที่ช่วยให้ผ่อนคลาย ถ้ารู้สึกสมองล้าเดินเล่น 10-15 นาที เพื่อให้ร่างกายสดชื่น การปรับใช้ในชีวิตจริง นอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมงต่อคืน ใช้เทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาทีพัก 5 นาที เพื่อไม่ให้ล้าจนเกินไป จัดตารางให้มีเวลาพักผ่อนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำงานตลอดเวลา ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดความเหนื่อยล้าและอาการหมดไฟ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทำให้มีพลังมากขึ้นในแต่ละวัน 21. ฝึกทำสิ่งที่ไม่อยากทำทุกวัน Build the discipline to do hard thing daily อธิบายแนวคิด ความขี้เกียจมักเกิดขึ้นเมื่อเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ชอบแต่ถ้าคุณฝึกทำสิ่งที่ไม่อยากทำทุกวัน มันจะกลายเป็นเรื่องปกติ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณไม่ชอบออกกำลังกายฝึกทำวันละ10 นาที ถ้าคุณไม่ชอบอ่านหนังสืออ่านวันละ1 หน้า ถ้าคุณไม่อยากตื่นเช้าลองตื่นเร็วขึ้นทีละ5 นาที การปรับใช้ในชีวิตจริง เลือกสิ่งที่คุณรู้ว่าจำเป็นแต่ไม่อยากทำแล้ว เริ่มจากจุดเล็ก ฮ่าฮ่าสร้างนิสัยโดยการทำซ้ำทุกวันแม้จะเป็นแค่ 1%ของเป้าหมาย ใช้แอปติดตามพฤติกรรมเช่น Habit Tracker เพื่อดูความก้าวหน้า ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ลดความขี้เกียจในระยะยาว ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีวินัยมากขึ้น เปลี่ยนพฤติกรรมของคุณให้ดีขึ้นอย่างถาวร ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาชีวิตคุณแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ